ก็ขอเรียนเชิญคุณครูเปิ้ล Winuttha นันตสุขโรงเรียนแจ้ห่มวิทยาค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียนท่านประธานมูลนิธินะคะคณาจารย์ทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีคุณครูทุกท่านที่อยู่ในห้องซูมนี้นะคะ ก็ ครูแอปเปิลนะคะก็ต้องขออภัยอันดับแรกอาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์เด็กน้อย <laughs> บ้างเล็กน้อยนะคะ ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงใกล้ใกล้จะนอนของเขาอะไรเงี้ยค่ะงั้นก็ครูเปิ้ลขออนุญาตนะคะก็กล่าวทักทายคุณครูพิชยาด้วยนะคะ <laughs> ที่ได้พูดถึง เพจห้องแนะแนวนะคะ ก็ ในเบื้องต้นนะคะครูแอปเปิลก็เป็นคุณครูแนะแนวค่ะสอนนักเรียนชั้นม.3 ม.5 ม.6 ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะได้นำสมุด planner มาใช้ในที่นี้อาจจะขอแลกเปลี่ยน สักเล็กน้อยในมุมมองที่แตกต่างของครูแอปเปิลนำไปใช้กับนักเรียนชั้นม.5 ค่ะคือเป็นนักเรียนชั้นม.ปลาย ก็ในส่วนที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนในอีกมุมนะคะ ของครูเปิ้ลก็คือ มีอยู่กิจกรรมหนึ่งนะคะที่เรื่องของการวิเคราะห์สังคมสัมพันธ์ค่ะ ของครูเปิ้ลเนี่ยเวลาให้เด็กๆได้ทำในกิจกรรมนี้นะคะจะเป็นที่สุดของแต่ละอย่างนะคะเด็กๆได้ทำแบบเรียนเก่งที่สุดนะคะมาโรงเรียนเช้าเสมอนะคะชอบร้องเพลงชอบวาดรูปนะคะสิ่งที่ครูแอปเปิลนำไปปรับใช้ก็คือ จะมีข้อที่11ค่ะทุกท่านข้อที่11ครูเปิ้ลจะบอกว่าให้นักเรียนนะคะสามารถเขียนที่สุดของอะไรก็ได้ขอให้คำตอบเป็นชื่อของตัวเองนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าที่สุดของเรื่องอื่นๆน่ะไม่มีชื่อเราเลยนะคะในตรงจุดนี้เราก็เล็งเห็นถึงความรู้สึกของเด็กนะคะเด็กบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เราไม่ได้เป็นที่กล่าวถึงพูดถึงในเมื่อในหัวข้อนี้เป็นในเรื่องของสังคมสัมพันธ์ อาจจะเกิดบริบททางสังคมได้ก็ต่อเมื่อ ตัวตนของเรานั้นได้ถูกพูดถึงทางสังคมนะคะจะเห็นได้ว่าเด็กๆก็จะมีข้อ11ค่ะของครูเปิ้ลจะให้มีแบบนั้นยกตัวอย่างเช่นเด็กก็จะเขียนว่าน่ารักที่สุดนะคะก็เขียนชื่อของตัวเองลงไปนะคะบางคนก็อาจจะเขียนว่าเรียนเก่งกว่าคนข้อที่1ก็เขียนชื่อของตัวเองลงไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือจากเคสนะคะที่ครูเปิ้ลได้นำไปใช้ส่วนของระดับชั้นม.ปลายค่ะครูเปิ้ลจะนำเล่มนี้ไปประกอบการจัดการเรียนการสอนในวิชาแนะแนวกับ แผนการจัดการ เรียนการสอนตามปกติแต่ก็จะมีสอดแทรกของครูเปิ้ลนะคะก็คือนำมาใช้แค่3ห้องเรียนในระดับชั้นม.5 ค่ะคือเป็นห้องเรียนที่พร้อมทุกคนในห้อง ในการนำสมุดเล่มนี้ไปใช้นะคะ เพราะจำนวนที่ขอมานะคะ ก็ครูเปิ้ลก็จะแบ่งดูว่าได้กี่ห้อง แต่ทุกคนในห้องนะคะ ต้องเห็นพ้องต้องกันว่าจะนำสมุด planner นี้ไปใช้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ครูเปิ้ลเอามาผนวกกับในเรื่องของการให้การปรึกษาของนักเรียนก็คือในเรื่องในกิจกรรมที่จะให้เด็กๆได้พูดถึงตัวเอง แล้วก็พูดถึงคนอื่นๆในครอบครัวค่ะ ก็จะเป็นความในใจ กิจกรรมความในใจรู้เขารู้เรา ก่อนที่ครูเปิ้ลจะให้เด็กๆได้มา reflection กิจกรรมนี้นะคะครูเปิ้ลได้ทำกิจกรรมหนึ่งขึ้นมานะคะ ก็ได้แชร์ลงในเพจแล้วก็คือ ฉันเป็นคนจุดๆๆนะคะ ก่อนอื่นที่จะพูดถึงความในใจของเขากับคนในครอบครัวกับคนอื่นๆ ครูเปิ้ลจะให้เขาได้มองเห็นตัวเองก่อนว่าเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ ในตรงจุดนี้มันจะทำให้ครูผู้สอนหรือแม้กระทั่งตัวเขาได้มองเห็นตัวเองทั้งในแง่บวก แล้วก็ในแง่ลบเหมือนที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงในเบื้องต้นนะคะ การสื่อสารของตัวเอง มันทำให้เราได้เห็นว่าเด็กเขาสื่อสารกับตัวเองในแง่บวกหรือแง่ลบ บางคนเราสามารถเห็นได้เลยว่าเขาสื่อสารกับตัวเองในแง่ลบทั้งหมดเลย มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถทำให้เราเข้าถึง แล้วก็ทำความรู้จักนักเรียนรายบุคคล แล้วก็ค่อยเรียกนักเรียนมาพบเพื่อการพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของเรื่องความในใจนะคะ มันทำให้เด็กๆได้เขียนเรื่องราวต่างๆ ยิ่งนักเรียนชั้นม.ปลาย ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดเขาจะค่อนข้างออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างเซนซิทีฟ ในที่นี้ครูเปิ้ลจะให้เด็กๆได้สะท้อนนะคะว่าตัวเองได้นำสมุด planner ไปใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตในช่วงเวลาสั้นๆ ไม่เกิน 1 นาทีนะคะ ให้ฟังเสียงเคสจริงจากนักเรียนชั้นม.ปลายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่ค่ะนะคะ อย่าให้เป็นนักเรียนผู้ชาย
สวัสดีครับ
ขึ้นเป็นรูปนักเรียนไหมคะ โอเคค่ะ
ผมชื่อนายสุภกิจการเร็ว วันนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้สมุดแปลนชีวิตเล่มนี้ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการใช้สมุดเล่มนี้มีประโยชน์ต่อตัวเองมาก เช่น 1. การที่ผมจะได้รู้จักตนเองมากยิ่งขึ้น โดยการทำแบบทดสอบต่างๆ ที่อยู่ในสมุดเล่มนี้ 2. ได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ในประเทศไทยในยุคปัจจุบัน 3. ได้ทักษะการจัดตารางชีวิตของตัวเองและการเขียนสิ่งที่จะทำในแต่ละวันลงในปฏิทินที่อยู่ในสมุดเล่มนี้ 4. ได้ฝึกทักษะที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง และ 5. ได้ค้นพบตัวเองเกี่ยวกับความต้องการ ความปรารถนา ความสนใจ ความถนัด และบุคลิกภาพที่ทำให้ผมมีเส้นทางอนาคตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเกิดความประทับใจที่ได้ค้นพบสิ่งที่เป็นตัวเอง และเห็นคุณค่าของตนเองมากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเสียงจากนักเรียนที่นำสมุดไปใช้นะคะโดยเบื้องต้นนะคะครูเปิ้ลจะ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเด็กๆนะคะสมุด planner ไม่ใช่แค่สมุดที่จะทำให้เด็กๆมีวินัยในตนเองนะคะแต่ว่าเราสามารถมองเห็นตัวตนของเด็กผ่านสมุดเล่มนี้ได้จากการบันทึกนะคะจากการที่เขาได้เขียนความในใจลงไปตรงสมุดบันทึกด้วยค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะของครูแอปเปิลก็จะมี เหมือนแรงจูงใจเป็นแบบ แรงเสริมแบบทางบวกนะคะก็คือการให้รางวัลนะคะหรือว่าการให้เกียรติบัตรนะคะ ยกย่องเด็กๆที่เขียนนะคะสมุด planner เช่นบางคนที่เป็นคนที่เขียนอย่างมีระเบียบลายมือสวยนะคะส่งตรงเวลานะคะหรือว่าคนที่สามารถนำสมุดเล่มนี้ไปใช้แบบอย่างเต็มที่นะคะตรงนี้เราก็จะแบ่งเป็นด้านเป็นด้านไปแต่ทุกคนจะได้รับเกียรติบัตรตรงนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเขาได้นำสมุดไปใช้และเขาก็ได้แบบreflection จากคุณครูคุณครูได้อ่านนะคุณครูได้ตรวจแล้วก็เพื่อเป็นการยกย่องเขาในการรับผิดชอบสมุดเล่มนี้ค่ะ ก็ในเบื้องต้นขออนุญาตแชร์เคสจากห้องเรียนแจ้ห่มวิทยาประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะเรากดหัวใจกดไลค์กด กระดิ่งให้คุณครูแอปเปิลนะคะผู้ก่อการดีแล้วก็ผู้เริ่มต้นให้คุณครู ได้ไปเห็น Facebook ของคุณครูแอปเปิลเนาะแล้วก็คุณครูแอปเปิลก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรานะคะแล้วก็เป็น FC อาจารย์รับขวัญด้วยนะคะคุณครูแอปเปิล โอ้ยน่ารักมากๆสำหรับคุณครูแอปเปิลก็ได้นำมาให้ม.ปลายใช้ที่สำคัญคือคุณครูได้ให้ความใส่ใจความเป็นนักเรียนนะคะความเป็นเด็กแล้วก็ได้ apply แบบฝึกของเราที่เด็กๆจะได้ทำแบบเป็นตัวเด็กม.5 นะคะน่าสนใจมากๆแล้วก็ขอบคุณคุณครูแอปเปิลมากๆเลยค่ะที่ใส่ใจความเป็นตัวเด็กแล้วก็ไปเพิ่มเติมข้อสังคมสัมพันธ์ให้เด็กได้เขียนชื่อตัวเองนะคะว่าแล้วอะไรล่ะที่เป็นชั้นที่สุดเนาะซึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเพราะเราจะรู้จักลูกศิษย์ของเราจากสิ่งที่เขาอยากจะให้เขาเป็นที่สุดอันนั้นด้วยใช่ไหมคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นเรื่องความในใจนะคะคุณครูก็ใส่ใจมากๆเลยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องแรงเสริมแล้วก็รางวัลนะคะคุณครูทุกท่านคงเห็นตรงกันว่าในเรื่องของ แรงเสริมรางวัลรวมทั้งในเรื่องของการที่คุณครูทุกท่านที่เล่ามาได้ใส่ใจเรื่องราวของเด็กให้ feedback เขาหรือเห็นเขามีตัวตนเนี่ยนี่คือคุณค่า คุณค่าของตัวคุณครู แล้วก็โยงไปสู่สมุดแปลนชีวิตของเราทำให้สมุดแปลนชีวิตดูมีชีวิตจริงๆด้วยนะคะ ซึ่งเกิดจากคุณครูผู้นำไปใช้นี่เอง ต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ ที่ทำให้เราได้เห็นการนำสมุดแปลนชีวิตไปสู่การปฏิบัติไปลงสนามจริง แล้วก็ ผ่านมือคุณครูผู้ให้ความสำคัญอย่างจริงใจนะคะ ทีนี้ น่าจะครบถ้วนกับคุณครูที่จะนำเสนอ